ในหลาย ๆ บริษัทได้มีเป้าหมายก็คือการลด cost และก็ลด lead time ซึ่งเป้าหมายตัวนี้ยังดำเนินไปไม่ได้เนื่องจากในขั้นตอนสุดท้ายของการทำงานยังมีการเกิดคอขวดเกิดขึ้น ซึ่งเราได้ไปศึกษาหาข้อมูลมาแล้ว แล้วเราจะมาสาธิตการลดคอขวดในขั้นตอนการทำงาน ขั้นตอนการทำงานของเราก็คือเครื่องที่ หนึ่ง ก็คือเราจะนำชิ้นงานมาขัดใช้เวลา หนึ่ง ชั่วโมง หลังจากที่เราขัดหยาบเสร็จแล้ว เราจะนำมาวางเพื่อนำไปสู่ขั้นตอนถัดไปครับ
ขั้นตอนถัดไปนะคะ จะเป็นงานที่สองซึ่งเป็นงานสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นการขัดเงานะคะ ซึ่งจะใช้เวลา สอง ชั่วโมงต่อหนึ่งชิ้นค่ะ
โอเคครับ หลังจากที่ผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ ชิ้นงานที่ผมทำการขัดหยาบ เราจะนำไปสู่ขั้นตอนการถัดไปก็คือการขัดและการขัดเงานั่นเองครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะ เครื่องที่สองว่างอยู่ค่ะทำให้สามารถนำชิ้นงานจากเครื่องที่หนึ่งซึ่งเป็นการขัดหยาบไปขัดเงาต่อได้
เนื่องจากเครื่องที่หนึ่งของผมยังว่างครับ ผมจึงได้ทำการขัดหยาบชิ้นที่สองต่อเลยนะครับ หลังจากที่ผ่านไป สอง ชั่วโมงนะครับ ชิ้นงานขัดหยาบชิ้นที่สองของผมทำการขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะนำไปสู่ขั้นตอนการขัดเงานะครับ แต่เนื่องจากชิ้นงานชิ้นที่หนึ่งที่กำลังขัดเงาอยู่ยังขัดไม่เสร็จ เนื่องจากการขัดเงาจะใช้เวลาหนึ่งชิ้น สอง ชั่วโมงนั่นเองครับ
ผ่านไป สาม ชั่วโมงนะคะ ชิ้นงานชิ้นแรกสำหรับการขัดเงาก็เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปวางที่ output ค่ะ แล้วก็จะนำชิ้นงานชิ้นต่อไปนำมาขัดเงา
ชิ้นงานที่ชิ้นที่สามของผมก็ทำการขัดหยาบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะนำไปวางเพื่อที่จะนำไปสู่ขั้นตอนการขัดเงา ดังนั้นเวลาขั้นต่ำในการทำงานหนึ่งชิ้นก็คือ หนึ่ง บวกกับ สอง ชั่วโมง ซึ่งเท่ากับ สาม ชั่วโมง ก็คือ minimum lead time นั่นเองครับ และหลังจากที่ผมขัดชิ้นงานที่สามเสร็จแล้ว ผมก็จะนำชิ้นงานที่สี่มาทำการขัดหยาบต่อเลยครับ หลังจากผ่านไป สี่ ชั่วโมงนะครับ ชิ้นงานชิ้นที่สี่สำหรับการขัดหยาบของผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะนำไปสู่ขั้นตอนถัดไปก็คือขั้นตอนการขัดเงานั่นเองครับ และผมก็จะนำชิ้นงานชิ้นที่ห้ามาขัดหยาบต่อเลยครับ
ซึ่งชิ้นงานชิ้นที่สองสำหรับการขัดเงานะคะ ยังไม่เสร็จเนื่องจากต้องใช้เวลาการขัด สอง ชั่วโมงค่ะ เมื่อผ่านไป ห้า ชั่วโมงนะคะ ชิ้นงานชิ้นที่สองสำหรับการขัดเงาก็เสร็จแล้วค่ะ ซึ่งจะนำชิ้นงานออก แล้วก็นำชิ้นงานชิ้นถัดไปมาขัดเงาค่ะ
ชิ้นงานชิ้นที่ห้าของผมก็ทำการขัดหยาบเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราก็จะนำไปสู่ขั้นตอนการขัดเงาครับ และเราก็จะนำชิ้นงานชิ้นที่หกมาทำการขัดหยาบต่อเลยครับ โอเคครับ หลังจากที่ผ่านไป หก ชั่วโมงนะครับ ชิ้นงานชิ้นที่หกในการขัดหยาบของผม ก็ทำการขัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะไปสู่ขั้นตอนการถัดไป จะสังเกตว่ามีชิ้นงานที่รอขัดเงาอยู่ สาม ชิ้น ผมอยากรู้ว่าขั้นตอนสุดท้ายสามารถที่จะเร่งให้เร็วขึ้นกว่านี้ได้ไหม
ขั้นตอนที่สองนะคะ ไม่สามารถเร่งได้แล้วค่ะ เนื่องจากต้องใช้เวลาการขัดเงาถึง สอง ชั่วโมงค่ะ
เหตุการณ์นี้เรียกว่าการเกิดคอขวดนั่นเองครับ ความหมายก็คือ กระบวนการสุดท้ายนะครับ มี capacity ที่น้อยกว่า demand ของชิ้นงานที่เข้าไปครับ
ซึ่งจะสังเกตได้ว่านะคะ จะมี WIP ที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ ซึ่งการที่มี WIP ที่เพิ่มขึ้นนะคะ จะทำให้ตัว lead time เพิ่มมากขึ้นไปด้วยค่ะ ซึ่งถ้าจะลด lead time นะคะ ก็คือจะต้องลดตัว WIP
เราจะมาจำลองการลด WIP ของเรา ก็คือหลังจากที่ผมขัดหยาบไปแล้วหนึ่งชิ้น เราจะส่งไปสู่การขัดเงานะครับ แล้วเมื่อเราเริ่มทำการขัดเงา ซึ่งการขัดเงาจะใช้เวลา สอง ชั่วโมง การขัดหยาบจึงสามารถที่จะพักช่วงได้ หนึ่ง ชั่วโมงครับ และเริ่มทำการขัดอีก หนึ่ง ชิ้น เมื่อผ่านไปแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงได้ครับ และเมื่อทำการขัดหยาบชิ้นที่ สอง ผ่านไป สอง ชั่วโมง ชิ้นที่ทำการขัดเงาชิ้นแรกก็จะเสร็จเรียบร้อยพอดีครับ แล้วผมก็จะส่งชิ้นงานที่ทำการขัดหยาบไปสู่ขั้นตอนการขัดเงาต่อไป และในชิ้นที่ สาม ผมก็ยังสามารถพักได้อีก หนึ่ง ชั่วโมงครับ ซึ่งชิ้นที่ สาม เราสามารถเริ่มทำการขัดหยาบตรงชั่วโมงที่ สี่ ได้ครับ เมื่อเราทำการขัดหยาบในชั่วโมงที่ สี่ ชิ้นงานที่ทำการขัดหยาบก็จะเสร็จในชั่วโมงที่ ห้า ซึ่งชิ้นงานที่ทำการขัดเงาชิ้นที่ สอง ก็จะเสร็จเรียบร้อยเหมือนกันครับ ซึ่งจะสังเกตว่าเราจะไม่มีการตกค้างของ WIP ครับ ซึ่งจากเหตุการณ์ข้างต้นนะครับ จะสังเกตว่าตัว WIP ที่ลดลงก็จะทำให้ lead time ลดลง ก็จะส่งผลต่อการลดต้นทุน เนื่องจาก carrying cost สำหรับตัว WIP หายไปนั่นเองครับ ซึ่งจะสังเกตว่าในกระบวนการสุดท้ายนะครับ ซึ่งจะมีการเกิดคอขวด ซึ่งในกระบวนการนี้ก็จะสังเกตว่ามีการทำงานอยู่ตลอดเวลานะครับ แต่ในกระบวนการนี้ก็จะสามารถพักได้เป็นระยะระยะนะครับ เพื่อที่จะทำทำให้การทำงานนะครับมีความสอดคล้องกันครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เรียกว่า synchronize